เก็บแก้วออกจากหน้าครับ
รถปั่นก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ
เขานั่งเนาะ เขานั่งอยู่เทิงพุ้นเนาะ
บ่น่ะ มีเอ็กซเรย์ว่าแก้วอยู่หั่นอยู่นี่
ก็ไปมีไฟก็สิถือไปพุ้นตั๊ว
ปูนไปตรง
เดี๋ยวปิดไฟก่อน
โอ้ มันกำลังบินออกเต็มอยู่เว้ย
พานก็เฮ็ดโคตรคือหลายพาน มึงเอาไปให้เพิ่นนั่น เพิ่นเก็บใส่
เอาดอกมึง
เอาดอกมึงดิ
โอ้ย ไปเอามีดก็มา
วะ
โอ้ย
เอาไปเก็บ
บ่าวมึงคือมึงยืนเนี่ย บ่าว มันเปิดไฟเว้ย แล่นมาหาเว้ย ปิดเลยแหละ
อันนี้นะ แม่งอันนี้นะ
เอ้ย
ลูกน้อยที่เนาะ
สั่นมันจะเต็มเลยเนาะ